กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดา channel กับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขเด้อพี่น้อง มาพบมาพ้อกันมื้อนี้เช้าวันที่ 10เนาะค่ะพี่น้องวันพุธเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แนวทางส่งเสิร์ฟซ่าแน่เนาะค่ะพี่น้องข้าพาลูกไปหาหมออยู่เนาะค่ะพี่น้อง ลูกชายปวดท้องค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แอดมีแนวทางมาแบ่งปันค่ะแอดแมงปอแอดแพนแพนเน้น3หาง แปลภาพปริศนาเนาะค่ะ แนวทางนกตาทิพย์ค่ะพี่น้อง อีกหลายสำนักค่ะพี่น้องนำมาฝากพี่น้องเน้นๆในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กดฝากนิ้วมืองามๆกดให้แอดได้เด้อพี่น้องคะกะเข้าไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เอามาประเดิมแนวทางแรกของแอดเองเนาะค่ะพี่น้องใบนี้แอดกะปล่อยไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องกะสิเห็นแล้วบัดนี้แอดสิมาเน้นให้เนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางที่แอดมักเด้อค่ะพี่น้องแอดคิดว่างวดนี้1น่าสิมาเนาะค่ะ แอดก็เลยเทใจไปที่1เนาะค่ะกำลังวันออกวันอังคารเนาะค่ะเลขที่น่าสิเป็นไปได้เนาะค่ะ1 3แล้วก็0เนาะค่ะพี่น้อง แอดมัก1แอดก็เลยจัดไปที่9 9151เนาะค่ะคู่นี้เป็นตัวเลขที่บ่ค่อยมาแรงเท่าใดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เลข3เนาะค่ะหลัก3เด่นที่3ก็คือ8353หลายๆสำนักเทใจให้2ตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องคะแอดก็เลยเป็นตัวรองไปแอดก็ซื้อติดๆไว้ซื่อๆเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็0เนาะค่ะแอดก็ซื้อ02 03แล้วก็08เนาะค่ะพี่น้อง แต่แอดมัก02กับ03หลายกว่า 02คิดว่าเป็นเลข มงคล แต่ว่ายังบ่ทันได้มาแรงเด้อพี่น้องคู่นี้เป็นเลขที่แบบคนบ่ค่อยให้สนใจเท่าใดเนาะค่ะพี่น้องเขาสิไปสนใจเลขหลักอื่นหลายกว่าเนาะค่ะก็ให้ซื้อติดไว้แน่เนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็นแค่มุมมองของแอดลัดดาเนาะค่ะนำมาแบ่งปันในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง เม่นสองหาง เนาะค่ะพี่น้องคะรอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะรอในกลุ่มว่า เพิ่นสิให้มาเลขตัวใดเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ตรงใจกับแอดแอดก็สินำมาแบ่งปันถ้าเฮ็ดคลิปบ่ทันก็ไปเบิ่งคลิปอ่านโค้งสุดท้ายเช้าวันอังคารเนาะค่ะพี่น้องแอดสิไปเม้นไว้ในนั้นเนาะค่ะพี่น้องคะเฮาไปต่อแนวทางท่านอื่นค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อกันที่แนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะแนวทางใบแท้เพิ่นปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องคะบนค่ะพี่น้อง483 485 583 350 395 195ค่ะเน้นๆ4หาง483 485 583 350เนาะค่ะ483ก็ให้ชนกับแอดเนาะค่ะพี่น้องแอดก็มักคือกันแต่ว่าหลายๆสำนักเทใจมาในเลขนี้แอดก็เลยถอยออกมาค่ะพี่น้องเข้ามาต่อกันที่แนวทางบนและล่างค่ะพี่น้อง83 84 85 95 75 35 15 50 30เนาะค่ะพี่น้องเน้นๆ6หางนำกันค่ะ83 84 85 35 50 30เนาะค่ะเบิ่งเครื่องหมายดอกจันเด้อพี่น้องตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะเฮามาต่อกันใบนี้เนาะค่ะผู้ใดรอมาแล้วเด้อพี่น้องคะกับใบนี้ค่ะพี่น้องรัฐบาลไทย16สิงหา3ตัวค่ะ973 97 93 73เนาะค่ะพี่น้องรวยรวยรวยเนาะค่ะพี่น้องแนวทางลูกสาวอาหมวยเนาะค่ะพี่น้อง ขั้นมักขั้นตรงใจกะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เฮามาตามต่อกันที่แอดแพนพารวยชุดเน้นเพิ่นเนาะค่ะเอาไปหาลอตเตอรี่กันได้ค่ะพี่น้องคะ350เม็ดเดียวค่ะ30 35และ05เนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดรอแนวทางของแอดแพนลงครบแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะ มาต่อแนวทางเลขแอดนางฟ้าใจเกินร้อยเนาะค่ะปล่อยมาแต่บนก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะฟันที่4ค่ะ40 46 47เนาะค่ะเน้นๆหนักๆ45 56 6 4 5ชุด3ตัวค่ะ3 4 5 7 4 6 7 5 6 7 4 0ค่ะแอดนางฟ้าใจเกินร้อยค่ะรอแนวทางลางเพิ่นมาแล้วแอดนำมาฝากเด้อพี่น้อง อาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะพี่น้องเขามาติดๆประมาณ4-5งวดได้แล้วเด้อค่ะพี่น้องมาต่องวดนี้ค่ะ16สิงหา65ค่ะบนฟันที่6และ9ค่ะ06 26 36 56 08 29 39 59 306 308 359เน้นๆเพิ่นวงกลมสีแดงไว้4หางเนาะค่ะ06 36 08 59ค่ะล่างให้เด่นที่5และ1ค่ะ05 25 35 45 01 21 31และ81เนาะค่ะ ตัวเน้นของเพิ่นกับวงกลมสีแดงค่ะพี่น้อง05 25 35 45 4หางนำกันค่ะสถิติเพิ่นเนาะค่ะส่วนมากสิเขาล่างเด้อพี่น้องค่ะกะแล้วแต่ความมักของพี่น้องค่ะพี่น้องจัดตามใจพี่น้องเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาตามต่อกันที่บิลป้าสมศรีเนาะค่ะพี่น้องเข้ากันที่3ตัวตรงแล้วก็2ตัวเนาะค่ะงวดที่แล้วแอดบ่ได้เอามาลงเนาะค่ะแอดก็รอของเพิ่นคือกันปกติเพิ่นสิเขียนเป็นใบกระดาษเนาะค่ะอันนี้เพิ่นเป็นแนวใหม่เนาะค่ะเฮ็ดเป็นแบบอันนี้ขึ้นเนาะค่ะแอดก็คิดว่าเป็นของปลอมแอดก็เลยบ่ได้เอามาลงแต่แอดเห็นอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะบิลป้าสมศรีค่ะงวดนี้16สิงหา65ค่ะพี่น้อง469 693 569 56 66 69เนาะค่ะพี่น้องแนวทางของบิลป้าสมศรีค่ะพี่น้องคันมักคันถูกใจกะตามคันบ่เชื่อกะแคปไว้เบิ่งลุ้นกันต่อไปเนาะค่ะว่าของเพิ่นสิเข้าอีกบ่เนาะค่ะงวดนี้มาแล้วเด้อผู้ใดรอดสสนามบินน้ำใบนี้3ตัวแตกเนาะค่ะพี่น้องของแท้แน่นอนค่ะพี่น้องงวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะบนและล่างเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งชุด3ตัวเพิ่นก่อนค่ะบน745เนาะค่ะพี่น้องกะ471 472 475 481 482 485เนาะค่ะตัวเน้น3ตัวก็คือ475เนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อแนวทางล่างเพิ่นค่ะ508ค่ะพี่น้อง05 25 08 28 58และ29ค่ะพี่น้องมักตัวใดแคปไว้ค่ะพี่น้องแคปไว้เบิ่งไกลรุ่นก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะบ่มักปล่อยผ่านค่ะพี่น้องเฮามาตามต่อกันที่ชุดปลดหนี้แอดคู่เมือง927เนาะค่ะพี่น้องคะจุด3ตัวค่ะมาต่อกันที่ชุด2ตัวเม็ดเดียว27เน้นๆค่ะพี่น้องทุกอาจารย์ทุกสำนักที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแค่ข้อมูลเด้อพี่น้องมีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อกันที่นกตาทิพย์เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาให้เด่นที่4เข้าที่41ค่ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้เด่นที่3เด้อค่ะพี่น้อง30 32 35 39เนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาแปลภาพปริศนากันต่อค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาเข้าที่94กับแอดข้องเนาะค่ะพี่น้องคะอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะพี่น้องคะภาพปริศนางวดนี้ค่ะ918 914 14 18 98และ19เนาะค่ะพี่น้องขอขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้นำเด้อค่ะทุกตัวเลขทุกอาจารย์ค่ะพี่น้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้แอดทุกคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะคิดหวังสิ่งใดปรารถนาตัวเลขตัวใดก็ขอให้เป็นตัวเลขรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านพี่น้องพบกับแอดลัดดาใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะสวัสดีค่ะ